สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องฮันนี่พายนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูส้มตำกันค่ะ ขั้นตอนแรก ใส่พริกแห้งลงไปก่อน แล้วก็ตำต่อ แล้วก็ใส่พริกสดลงไปด้วยนะ เพิ่มความเผ็ด ใส่เยอะๆเลย เราชอบกินเผ็ด ตำต่อไปให้ละเอียดนะ ระวังมันกระเด็นเข้าตาด้วยนะ แล้วเรามาปรุงรสกันเลย ผงชูรส พอประมาณ น้ำปลาร้า สัก2 ช้อนนะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อน แล้วก็ตามด้วยมะนาว 2 ซีก แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป น้ำปลาไม่ต้องเยอะนะ เพราะเราใส่น้ำปลาร้าไปบ้างแล้ว แล้วก็เราก็ตำให้ น้ำตาลปี๊บมันละลายนะคะ ไม่ต้องตำแรงนะ เดี๋ยวมันกระเด็นเข้าตา ค่อยๆยีมัน แล้วเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะ มะเขือเทศเราหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว 2 ลูก แล้วเราก็ค่อยๆตำ ไม่ต้องตำแรงมากนะ เดี๋ยวมะเขือเทศมันเละ ต่อไปก็ใส่มะละกอจ้า ตำไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ใส่ขนมจีนไปนิดนึง แล้วก็ตำต่อไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะมาใส่กุ้งกับปลาหมึกกันนะ ใส่ลงไปเลย กุ้งกับปลาหมึกเราลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ไม่ต้องตำแรงนะ ค่อยๆคลุกมัน แล้วก็ใส่ปูม้าลงไป ตามด้วยหอยแครง หอยแครงตัวใหญ่ๆ หอยแครงวันนี้คะไซส์มานะ ใหญ่บ้างเล็กบ้าง ใส่ลงไป แล้วก็ปูอัดด้วยนะ ใส่ไปไม่ต้องเยอะมากนะ เพราะว่าครกเราตวงไม่ทันละ ค่อยๆคลุกมันนะ คลุกให้มันเข้ากัน ส้มตำของเราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาสากวางก่อน แล้วเราก็จะมาจัดใส่จานกันเลยนะ โอ้ย เต็มครกเลย ไม่ทันใจเทแล้วกันนะ เป็นไงคะทุกคน เครื่องแน่นเวอร์ ส้มตำของเราก็เสร็จแล้วนะ ต่อไปเราจะไปกินกันเลย
ก็เสร็จแล้วนะครับส้มตำของเราเรามีหน้าที่กินเราก็กินกันมาเรามากินกันเลย มาดูรสชาติกันว่ามันจะเป็นไงเพราะเมื่อกี้ตำแล้วไม่ได้ชิม ปูอัดอร่อย นะปลาหมึกเนี่ยปลาหมึก พริก ปลาหมึก กินกันเลย ใช้ได้นะอร่อยเลย บอกเลยว่าโคตรเผ็ด คำแรกรู้เรื่องเลย เผ็ดมาก ผักนี้ผมชอบกินมากนะ กินกับอะไรก็ได้ผมอะ ผักนะ พริก โอ้เผ็ด เผ็ดแต่อร่อย พริกเยอะมากเลย มีแต่พริกล้วนๆเลย นะ ดัง ดูเหงื่อเลย นี่ใบเหงื่อแตกแล้ว ปลาหมึกอีกตัว ปลาหมึกด้วย ปูอัดด้วย เพื่อน ปูอัดกับส้มตำอร่อยมากนะ เข้ากันมากเลย นี่หอย ตัวใหญ่ๆ หอยอะเงี้ย หอยอะกินหอยอะนะ โอ้ยไม่ไหวแล้วเผ็ด ขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะ เผ็ดแล้วไม่ไหวแล้ว ก็ ถ้าใครชอบคลิปเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ดูเอาจ้าจุดจบ แล้วบอกว่ากินเผ็ดได้ให้ใส่เยอะๆแล้วก็มานั่งน้ำตาเล็ดน้ำตาเลี่ยจ้า โชคดีนะมันกินหมดอ่ะ เสียดายพริกไม่หมด